การแสดง เวลาไปพูดในกรรมาธิการเนี่ย ก็ถ้าเป็นตำรวจที่พอจะมี ความรู้สึกที่ยอมรับได้แล้วก็จะปรับปรุงเนี่ย ก็ต้องบอกว่าขอบคุณบิ๊กโจ๊กมาก ขอบคุณคุณโรมมากขอบคุณทุกฝ่ายมากที่มาช่วยกันตรวจสอบองค์กรของผม แต่นี่มามามาบอกว่าบิ๊กโจ๊กทำลายองค์กรตำรวจ คุณรู้ไหมครับ การที่เขาเอามาแฉ การที่เขาเอามาบอกถึงพฤติกรรมที่ไม่ดีการที่เขามาเล่าถึงความเลวของตำรวจให้ฟังเนี่ย คุณควรจะขอบคุณเขานะครับ ไม่ใช่ไปไปไปจะแจ้งความจับเขาไม่ใช่ไปมาพูดบัฟเขาว่าเขาให้การให้ให้พูดให้ร้ายกับองค์กรตำรวจ แต่คุณคุณจะถามตัวเอง ว่าองค์กรตำรวจนะมันเป็นอย่างนั้นจริงไหม คุณควรยอมรับนะครับไม่ต่างกับสวสวตัวจริงครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนถูกตั้งข้อกล่าวหาแล้วจิตสำนึกควรจะหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน ในเมื่อกฎหมายไม่บังคับแต่จิตสำนึกมันควรรู้ตัวว่าควรหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนเราจะแต่งตั้งองค์กรอิสระนู่นนี่นั่นมากมายไปไม่ได้เพราะเราถูกตั้งข้อกล่าวหาประชาชนเคลือบแคลงสงสัย และควรจะรู้สึกดีใจที่ว่ามีการตรวจสอบ และสนับสนุนการตรวจสอบนั้นแต่ไม่ครับองค์กรตำรวจก็เช่นกันครับ ตัวใหญ่ๆออกมาปกป้องอย่างงู้นอย่างนี้ปกป้องเกียรติ ผมถามคำว่า เกียรติของตำรวจเนี่ย ตำรวจดีผมเคารพ แต่เกียรติของตำรวจชั่วเนี่ย มันไม่มีเกียรติ แต่ปัญหาคือประชาชนมันแยกแยะไม่ออกว่าคนไหนคือตำรวจดีคนไหนคือตำรวจชั่วปัญหามันเป็นอย่างนั้นมันแยกแยะไม่ออก เพราะนั้นพอเรามาเริ่มแยกแยะออกเพราะหนึ่งมันมีโซเชียล สองมันมีหลักฐานสามมันมีคนกล้ามาแฉ ใช่ไหม อย่างอดีตผบ.ตำรวจเนี่ย เกี่ยวพันกับเว็บพนันเนี่ย และตำรวจอื่นๆอีกสองร้อยกว่านายเนี่ย คุณควรที่จะออกมาขอบคุณบิ๊กโจ๊กดิ แต่คุณนี่มาบัฟบิ๊กโจ๊ก มาพูดว่าบิ๊กโจ๊กเผาเผาบ้าน มาพูดว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย ทำลายองค์กรตำรวจคุณต้อง คุณต้องขอบคุณเขาครับ นี่ข้อเท็จจริงคุณต้องขอบคุณเขาและคุณก็ต้องปฏิรูปองค์กรตำรวจให้มันได้ เป็นที่พึ่งของประชาชน เพราะฉะนั้นตำรวจดีมีจริงๆผมไม่เถียง ตำรวจชั่วมีจริงๆผมไม่เถียงแต่ปัญหามันแยกไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่บนหน้าผาก เครื่องแบบมันเหมือนกันหมด ทำไงกันนี้ วิธีที่จะดูได้ก็คือพอมีคนก็เอาข้อมูลหลักฐานมาคุณต้องรีบตรวจสอบและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อน วันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับเพราะนั้นอย่าอย่ามาอย่ามาบอกว่าต้องรัก